สวัสดีค่ะ มาพบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงแอปพลิเคชันสำหรับชาวนาไทยกันไปแล้วนะคะ วันนี้เรามีอีกหนึ่งเทคโนโลยีฝีมือคนไทยที่จะมาช่วยเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนในการทำนาค่ะ เทคโนโลยีที่ว่านี้เราขอเรียกง่ายๆว่าหุ่นยนต์หยอดข้าวอัจฉริยะค่ะ เป็นผลงานวิจัยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมงคลเอกปัญญาพงศ์จาก AIT และศึกษาวิเคราะห์ในเชิงของการลดต้นทุนโดยดรไทยศิริ เวทไวจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาค่ะอาจารย์มงคลบอกว่าที่มาที่ไปเนี่ยเริ่มมาจากมีนักศึกษาที่บ้านเขาทำนาค่ะ แล้วก็มาปรึกษาว่าปัญหาที่เจอคือเริ่มหาแรงงานมาทำนายากขึ้น แต่ก็อยากจะทำนาให้ได้คุณภาพเหมือนนาดำที่ข้าวที่ปลูกก็จะเป็นแถวเป็นแนวให้ผลผลิตที่ดีกว่า จริงอยู่นะคะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องดำนา แต่ก็ยังจะต้องมีการใช้แรงงานในการเพาะกล้าอ่อน แล้วก็ถอนมาจัดใส่ถาดไปใส่เครื่องเพื่อไปปักดำในนากันต่ออยู่ดี ทีนี้พอขาดแคลนแรงงานก็ต้องทำนาหว่าน โดยเอาเมล็ดพันธุ์หว่านลงไปในนาแต่ว่าต้นข้าวก็ขึ้นมาไม่เป็นแถวเป็นแนว เปลืองเมล็ดข้าว ดูแลรักษาก็ยากผลผลิตก็ต่ำกว่าค่ะ ก็เลยเนี่ยแหละค่ะ คิดค้นหุ่นยนต์หยอดข้าวที่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาได้ โดยหุ่นยนต์หยอดข้าวอัจฉริยะนี้สามารถกำหนดจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดในการหยอดเมล็ดพันธุ์ลงในนา ซึ่งใช้ได้ทั้งนาแห้งและนาโคลนนะคะ กำหนดระยะห่างระหว่างแถว ระหว่างจุดหยอดและจำนวนเมล็ดข้าวต่อจุดหยอดได้ด้วย ลักษณะก็เหมือนกับการทำนาหว่านค่ะ แต่ว่าต้นข้าวที่ขึ้นมาจะเป็นแถวเป็นแนวแบบทำนาดำ แถมลดขั้นตอนไม่ต้องเพาะต้นกล้า ใช้เมล็ดข้าวน้อยกว่าการทำนาหว่านทั่วไป ลดค่าใช้จ่ายในการให้ปุ๋ย ง่ายต่อการกำจัดวัชพืช แก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานทำนาได้เป็นอย่างดีค่ะ แถมยังได้นาคุณภาพดีและลดขั้นตอนได้อีกด้วย ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานวิจัยคนไทยที่มาช่วยในการทำการเกษตรนะคะ ตอนนี้เรามาตอบคำถามจากทางบ้านกันบ้างค่ะ มีผู้ที่มาถามไว้ที่ Facebook Page ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส นะคะ ถามว่าผมโดนขโมย Facebook จะต้องทำอย่างไรดี ถ้าหากใครก็ตามเจอเหตุการณ์แบบนี้ ในเบื้องต้นลองทำแบบนี้ค่ะ รายงานทาง Facebook เลยค่ะว่า Account ของคุณนั้นถูก hack หรือว่าถูกขโมยไป โดยต้องอาศัย Facebook ของเพื่อนในการจัดการนะคะ เพราะว่าของตัวเองโดนฉกไปแล้ว แล้วก็เข้าไปที่หน้าไทม์ไลน์ของบัญชี Facebook ของคุณที่โดน hack ไป แล้วก็เลือกที่รายงานและบล็อกบุคคลนี้ แล้วก็เลือกที่นี่คือข้อมูลส่วนตัวเก่าของฉัน กู้บัญชีผู้ใช้นี้คืนเพราะถูก hack ค่ะยังมีขั้นตอนอีกหลายข้อที่สามารถแจ้งทีมงาน Facebook ให้ช่วยเหลือได้นะคะ พร้อมกับแคปหน้าจอ เตรียมหลักฐานต่างๆ ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานด้วย เผื่อคนที่ hack ไปจะเอา Facebook ของเราไปทำไม่ดีไม่ร้าย ก็จะได้อ้างได้ว่าไม่ได้เกิดจากเรานั่นเองค่ะ สำหรับวิธีการถ้าติดตามไม่ทันยังไปอ่านกันต่อได้ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม นะคะ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำค่ะ ยังไงก็ตามระมัดระวังรักษา password กันไว้ให้ดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ